สวัสดีครับคุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่อง YouTube ประธานสุธรรมานะครับหรือเพจ Facebook ประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีรถยนต์นะครับคุณผู้ชม พ่นคันนี้เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้ระยะนี้อาการไม่ค่อยดีนะครับมีเพื่อนๆหลายคนที่ทำงานนี้ ติดโควิดนะ แล้วก็ไปรักษาตัวแล้วนะครับ เหลืออยู่ตรงนี้ไม่กี่คนนะครับส่วนตัวผมเองก็อาการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ หลังจากที่นี่ครับคือเคลียร์งานให้เสร็จก่อน นะครับเคลียร์งานให้เสร็จก่อนตอนนี้ผมยังไม่ได้ตรวจ ที่แหย่จมูก ATK หรืออะไรเดี๋ยวผมจะไปตรวจนะครับก็คือตอนนี้ผมได้พ่นงานเสร็จแล้วนะผมได้พ่นงานเสร็จแล้วช่วงบ่ายนะครับก็คือเป็นรถเบนซ์นะครับ ต้องรีบพ่นนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตรวจเจอหรืออะไรมันงานที่ลูบน้ำไว้มันจะค้างนะครับส่วนที่ไม่ได้พ่นก็คือเป็นฝากระโปรงก็ยังไม่ได้พ่นเอาไว้ก่อนเมื่อวานพ่นแก้มเสร็จไปแล้วนะ วันนี้ก็มาพ่นอะไรส่วนที่เหลือก็คือประตูบังโคลนแล้วก็ กันชนหน้านะครับตรงนี้ก็เลยต้องเคลียร์งานนะครับหลังจากที่ล้างอุปกรณ์ทุกอย่างเสร็จแล้ว ผมจะไปตรวจ ด้วยการยัดวงจมูกดูก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ราตรีนะครับแอดมินผมก็ขึ้น2ขีดแล้วนะครับตัวผมก็ไม่น่าจะรอดนะครับก็เลยต้องรีบเคลียร์งานก่อนแล้วก็ไปตรวจกันไปตรวจ นะครับถึงห้องละเดี๋ยวไปตรวจกันเลยนะครับตอนนี้เสียงก็เริ่มแตกเข้าประตูก่อน เย็น เย็น <laughs> มาตรวจ ทำงานเสร็จแล้วจะได้รู้ไปเลย อันนี้ของใคร2ขีดเนี่ย
ของเจน
เจนไป2ขีดแล้ว เจนว่าพี่จะรอดไหม
ไม่รอด
คือ ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่นี่มีคนไปแล้วประมาณ8คนนะครับ ไปกักตัวนะครับที่โรงพยาบาลได้จัดให้เหลือไม่กี่คนนะครับที่ทำงานอยู่ที่อู่ อันนี้คืออะไรอาจารย์
ไม่ยา
ต้องบีบใส่ก่อนเหรอ
อืม ยา
เอาพักไว้เหรอ
น่ะโอ้เนี่ย
แล้วไหนที่สอดจมูก
ฆ่าเชื้อ
เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ไม่น่ารอดนะครับ
ก็
ฮะ
แย่เองแย่กวดกวดเนี่ย
ให้แย่กวดกวดกวดเลยเหรอ
เออเอาเข้าจนถึงเนี่ยนะ ไม่พ่อแย่เอง
เอาแย่ใครเนี่ย
แย่นั่น
<laughs> ได้ นี่ แล้วขั้นตอนต่อไป
เอามาใส่นี่
เอามาใส่นี่แล้วก็เอามาใส่นี่ อันนี้เอามาจากไหนเชื่อถือได้ไหมเนี่ย
ได้
แกะข้างไหน
ทั้งสองข้าง แย่เข้าเลยลึกๆอ่ะอย่าบันบันบันกวาดกวาด
เข้าลึกเลยเหรอแค่นี้
เออไม่ได
ไม่
้ เข้าอีก แย่เข้าลึกๆปั่นกวาดกวาด
เออ เอะ น้ำตาไหลแล้วเนี่ย สองข้างไหม
สองข้าง
โอ้โหมันทรมาน โอ้โหตาย
ยัง
พอแล้วมา
เอาใส่นี่
ใส่นี่ ทำไมมันน้อยยัง เอาบี้ให้หน่อย บี้ให้หน่อยเลยเดี๋ยวไปเอากล้องมาถ่าย
นี่ยาพ่อนะ
น้อยดิกินแอบกินเหรอ
ยา
น้ำตาไหลเลย ขี้มูกไหลด้วย มาหยอดลงตรงนี้ใช่ไหม
นี่พ่อเอาตัวอะไรใส่ตรงเนี้ย
ใส่ในกล่องนี้ โอ้กล่องนี้ง่ายกว่า มาหยอดตรงนี้ดิ รอลุ้นไปพร้อมกันครับ ช่างหนุ่มจะรอดไหม เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยว มันขาวไง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พ่อเอามาไว้โทรศัพท์เอง
ไม่เป็นไร ไปแล้ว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  ขำอะไรเนี่ย ไหนอาขีด
ยังไม่ขึ้น
ไม่มีนะเนี่ย มันต้องขึ้นอันแรกหรือเปล่าหรือไง
มันยังไม่ขึ้น
มันคือโดนใช่ปะ นี่เลยติล่ะ มันขาวนะเนี่ย คุณคือผู้รอดเหรอ นั่น
พ่อรอด
รอดมันจะเหลือเหรอ โอ้โห พรุ่งนี้ก็ต้องเสียเงินตรวจอีกใช่ไหมเนี่ย
แต่มันยังไม่ขึ้นเนาะ
ขีดซีนะ ขีดเดียวนะ
อืม
ทีไม่มี
อืมพ่อไม่เป็น
อ้าว ยังไงล่ะ
พ่อมันยังไม่เป็น
เธอ ยังไม่อิ่มตัวเหรอ
<laughs> พ่อยังไม่ขึ้น
อ้าว นี่คืออะไรอ่ะแต่เจ็บคอนะ
พ่ออาการมันยังไม่แน่
อ๋อ มันยังไม่สุกเหรอ
เออมันยังไม่ออก
ต้องรอดูอีกสักวันสองวันเหรอ
อืม
ไม่น่ารอดนะ แต่นี่ขีดเดียว ขีดเดียวใช่ไหมเนี่ย ชัวร์แล้วยังเนี่ย
ของพ่อมันยังไม่ออกอาการ
คือมันต้องชักดิ้นชักงอก่อนใช่ไหม
พ่อไม่ติด มันยังไม่ออกอาการ
เอาสรุปคือยังไง ยังไม่มีเชื้อพบ
พ่อเอาเข้าลึกไหม
ในนี้ ลึกมากจนจามเลยเห็นไหมขี้มูกแตกเลย
พ่อ พ่อกวาดกวาดปะ
กวดกวดกวดเลย
ใช่
สรุปก็ยังเนาะยังเนาะวันนี้เนาะ
พ่อยังไม่
เดี๋ยวพักไว้ก่อน โอเคครับ ตามนี้ครับผมยังไม่ขึ้น2ขีดนะครับ แต่ว่าผมว่าไม่น่ารอดนะครับ วันข้างหน้าต่อไปนะครับ เพราะว่าสภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะนี่ก็โดนแล้วนะครับ นี่อาจจะต้องไปกักตัวก่อนใช่ไหมเอาเจนจะเป็นคนเดียวเหรอ โอ้ยอย่างนี้ก็เหงาแน่เลยใช่ไหม เจนพรุ่งนี้หมอมารับหรือยัง
ยัง
วันไหนอ่ะ
ไม่ได้ไปตรวจ
โอ้ยังไม่ได้ไปตรวจเลย โอเคดีกว่า วันนี้ก็มาตรวจART เหรอ MRT ไอ้นั่นมันรถไฟฟ้า <laughs> ผมยังรอดอยู่ขีดหนึ่งนะครับ
ยังไม่ขึ้นของพ่อ
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น โอเคครับผมไว้แค่นี้ก่อนครับ นี่ก็เช้าวันใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปตรวจ ให้โรงพยาบาลตรวจให้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับผม โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ตอนนี้ไปโรงพยาบาลกลับมาแล้วนะครับ เนื่องจากมีคนเยอะมากนะครับ คนเยอะมาก คนต่อคิวตรวจโควิดเยอะมาก ก็เลยเปลี่ยนแผนว่าจะไป ตรวจตามสถานบริการที่เขาเปิดตรวจฟรีนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีประกันหรือไม่มีประกันนะครับ ถ้าเกิดว่าจะตรวจ ในโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ ต้องเสีย สิทธิ์ละ 2,000 ทุกคนนะครับ ทุกคนทุกสิทธิ์นะครับ ก็เลยเปลี่ยนแนวว่ามาตรวจข้างนอก ตรวจฟรีข้างนอกดีกว่านะครับผม ไปตรวจตามคลินิกครับผม ตอนนี้ก็จะไปตรวจ คลินิกนะครับผมไปกันเลยครับ การตรวจเสียตังค์ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ไม่ใช่ตรวจใน รูปแบบ ATK นะครับคือจะเป็นรูปแบบลักษณะที่ ผู้ตรวจจะเข้าการรักษากักตัวในโรงแรมนะครับอันนั้นนะครับในกรณีนั้นจะมีการเสียเงินค่าตรวจ 2,000 นะครับคุณผู้ชมเราก็เลยเลือกตรวจตามคลินิกนะครับเพื่อจะเอาผลตรวจนั้นนะครับไปนะครับไป ให้โรงพยาบาลนะครับเราจะมารักษาตัวเองที่บ้านนะครับ มาเช้าเกินไปนะครับ ยังไม่เปิดให้บริการเลยนะครับผมสงสัยต้องกลับไปใหม่แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาใหม่ครับ ทุกคนที่มายืนรอตรงนี้คือจะรอตรวจ ATK ฟรีกันนะครับผมเพื่อจะเอาผลตรวจนั้นไปยืนยันกับโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วนะครับยังขึ้นขีดเดียวอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าราตรีตอนนี้ขึ้น2ขีดนะครับผม ผลสรุปก็คือผลตรวจทั้ง2ครั้งของผมก็ยังขึ้นขีดเดียวก็ยังไม่ติดเชื้อนะครับผม นี่ครับสถานที่ตรวจนะครับเป็นคลินิกนะครับผม เป็นคลินิกนะครับ คนรอตรวจกันเยอะเลยครับเยอะเลย ยาวเลยถึงโน่นเลยนะครับ เยอะเลยตอนนี้ผมก็เรียบร้อยแล้วกลับบ้านครับ หลังจากที่เราได้ผลตรวจว่าขึ้น2ขีดติดเชื้ออย่างเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับผมก็เอาผลตรวจนั้นนะครับไปยืนยันกับทางโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อีกทีนึงนะครับเพื่อประสานงานติดต่อนะครับเพื่อจะรักษาตัวที่บ้านตัวเองนะครับผมทาง โรงพยาบาลนะครับ มีแบบให้เลือกรักษาตัวเองที่บ้านนะครับคุณหมอนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะมีอุปกรณ์นะครับแล้วก็ยานะครับแล้วก็ส่งผลตรวจรายงานส่งผ่านทางไลน์นะครับคุณผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะมีคูปองอาหารให้ในแต่ละวันนะครับรวม11วันนะครับค่าอาหารสั่งผ่านฟู้ดแพนด้าแล้วก็ไลน์แมนนะครับวันละ300บาทครับผม สรุปก็คือผมไม่ติดเชื้อนะครับผมแต่ว่าราตรีไม่รอดนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็โรคภัยแบบนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับผมโอเคครับผมรักษาร่างกายสุขภาพนะครับผม ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ